ชีวประวัติ ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่ 12 เรื่อง จำพรรษาที่ดอยนะโม ในปีพุทธศักราช 2474 เมื่อหลวงปู่แหวนลงไปพยาบาล ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ จวนใกล้เข้าพรรษา ได้กราบลาท่านเจ้าคุณกลับจังหวัดเชียงใหม่เพื่อหาที่จำพรรษา เมื่อเดินทางมาถึงถ้ำแก่งหลวง ก็ได้พบหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นด้วยรูปหนึ่ง และได้ร่วมเดินทางไปรับเมตตาธรรม จากหลวงปู่มั่นที่ป่าเมี่ยงห้วยทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ณ ป่าเมี่ยงห้วยทรายนี้ ท่านอาจารย์ใหญ่ได้เมตตาสั่งสอน ย้ำอุบายแนวปฏิบัติทุกวัน การแสดงธรรมของท่านแต่ละครั้ง ใช้เวลาการแสดงไม่นานนัก แต่ธรรม ที่ท่านแสดงออกล้วนเป็นธรรมภาคปฏิบัติล้วนๆ ละเอียดไปตามขั้นตอนของสารธรรม ทำให้ผู้ฟังหายสงสัย ในข้อปฏิบัติของตนที่กำลังดำเนินอยู่ ทำให้เกิดความมุ่งมั่นมานะพยายาม ประกอบความเพียรกันอย่างเต็มความสามารถ การได้ฟังธรรมจากครูอาจารย์แต่ละครั้งเหมือนกับได้เพิ่มพลังธรรมะเข้าไปอีก ดังนั้น ในการภาวนาต่างองค์ต่างก็เร่งความเพียรกันอย่างไม่ท้อถอยเต็มความสามารถของตน ไม่ขาดวรรคขาดตอนทั้งกลางวันกลางคืน เว้นเฉพาะเวลาหลับเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ สติสัมปชัญญะ จึงมีกำลังอยู่เสมอเป็นการประกอบชาคริยานุโยคโดยแท้ การอยู่ร่วมกับท่านพระอาจารย์ใหญ่คราวนั้น จึงเป็นสัปปายะหลายอย่างคือ บุคคล ก็สัปปายะเพราะสหธรรมิกล้วนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ชาวบ้านก็ไม่มารบกวน สถานที่ก็สัปปายะเพราะเป็นป่าเขาลำเนาไพร บรรยากาศเยือกเย็นสงบวิเวกวังเวง อาหารก็สัปปายะ เพราะมีพอฉัน อย่างอัตภาพให้เป็นไปได้ไม่ขาดแคลน ธรรมก็สัปปายะ เพราะผู้แสดงธรรมท่านก็ย้ำลงในธรรมปฏิบัติ ในสารธรรมอันเป็นวิมุตติธรรมวิโมกขธรรม ชี้จุดอันควรละบอกจุดอันควรเจริญ ยิ่งใกล้วันเข้าพรรษาท่านได้แสดงทางปฏิบัติย้ำลงเป็นจุดๆเป็นขั้นตอนตามการเจริญมรรคปัญญาเท่านั้น ครั้นใกล้จะเข้าพรรษา ท่านอาจารย์ใหญ่สั่งให้แยกย้ายกันหาที่จำพรรษา จะมาจำพรรษาอยู่ในป่าเมี่ยงห้วยทรายทั้งหมดไม่ได้ เพราะจะเป็นภาระแก่ชาวบ้านเขา สมัยนั้นป่าเมี่ยงห้วยทรายมีอยู่ 5-6 หลังคาเรือน อาศัยการทำสวนเมี่ยงและหาของป่ามาขายเป็นหลักในการทำมาหาเลี้ยงชีพ การเข้าออกแต่ละครั้งก็ลำบาก เพราะทางเป็นห้วยเป็นเขา ลำบากทั้งคนทั้งสัตว์ที่ใช้ในการสัญจรไปมา เมื่อท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านพระอาจารย์มั่นมีความประสงค์เช่นนั้น หลวงปู่ขาวและหลวงปู่แหวนได้ปรึกษากันว่า จะไปจำพรรษาที่ป่าเมี่ยงขุนปัง เพราะสถานที่นั้นเป็นที่เหมาะสมกับการบำเพ็ญภาวนา เนื่องจากภูมิประเทศเป็นป่าเขา มีหมู่บ้านพอได้อาศัยโคจรบิณฑบาต บรรยากาศสงบเยือกเย็นไกลจากเสียงและผู้คนที่ไปมารบกวน การไปมาก็ไม่ลำบากมากนัก ถ้าจะมาหาท่านอาจารย์ใหญ่เวลาออกพรรษาแล้ว การเดินทางมาตามป่าเขาลัดเลาะมาใช้เวลาเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมง ก็จะมาถึงที่อยู่ของท่านพระอาจารย์ใหญ่ได้ เมื่อปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยจึงจัดบริขารและเข้าไปกราบลาท่านพระอาจารย์ใหญ่ แล้วเดินทางมาทางแม่ปังไปทุ่งบวกข้าว เดินเข้าป่าลัดไปตามทางที่ไปยังป่าเมี่ยงขุนปัง ซึ่งทางบางแห่งก็ข้ามห้วยไปหลายแห่ง บางแห่งก็ขึ้นเขาไป กว่าจะไปถึงป่าเมี่ยงขุนปังใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 4-5 ชั่วโมง พอไปถึงที่หมายแล้วต่างองค์ต่างก็แสวงที่อยู่ของตน เมื่อเลือกหาสถานที่ตามความพอใจของตนแล้วพวกชาวบ้านได้ช่วยกันปลูกสร้างกุฏิชั่วคราวให้ พอกันแดดกันฝนได้บ้าง อากาศบริเวณนี้มีความชื้นสูงเพราะเป็นพื้นที่เป็นซอกเขามีภูเขาล้อมรอบทุกด้านเหมือนอยู่ในก้นกระทะ เวลาฝนตกน้ำไหลมาจากภูเขาทุกทิศทุกทาง บริขารเวลาเปียกมักแห้งช้า เนื่องจากแสงแดดส่องเข้าไม่ถึง ป่าเขาโดยทั่วไป เป็นป่าดงดิบจึงหนาแน่นไปด้วยไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์และสัตว์ป่านานาชนิดส่งเสียงเจ้ยแจ้วทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ขาดระยะ ฟังแล้ววิเวกวังเวงยิ่งนัก เป็นการเตือนสติของผู้บำเพ็ญธรรมได้เป็นอย่างยิ่ง เมื่อเข้าพรรษาแล้ว ต่างก็ตั้งใจเร่งความเพียรกันอย่างเต็มที่ โดยไม่ท้อถอยปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ความก้าวหน้าทางด้านจิตภาวนาก็เป็นไปโดยราบรื่น การพิจารณาธรรม ก็ได้อุบายแปลกๆดี การพิจารณาธรรมในเวลาภาวนาจึงละเอียดสุขุมไปตามขั้นตอนของสมาธิและปัญญาที่ขุดค้นขึ้นมา ถ้ามีการขัดข้องบ้างต่างก็ช่วยกันแก้ไข ถึงอย่างนั้น บรรดาสัพพกิเลสทั้งหลายที่มันนอนอยู่ในขันธสันดานมานาน ในสังสารวัฏมีความเกิดเป็นอเนกนั้น เมื่อเห็นว่าเราเอาจริงเอาจังต่อมัน มันก็เอาจริงเอาจังกับเราเช่นเดียวกัน เนื่องจากสภาพของจิตของใจของคนนั้น เคยถูกอาสวะกิเลสครอบงำอยู่นานหลายภพหลายชาติ เมื่อมาถูกความเพียรเร่งเร้าเข้าบางครั้งก็ดูเหมือนจะก้าวหน้าไปด้วยดี แต่ถ้าความเพียรลดหย่อนอ่อนกำลังลงเมื่อใด เมื่อนั้นจิตใจเป็นอ่อนผ่อนเข้าหากิเลสอาสวะทันที ตามวิสัยของจิตที่มีหน้าที่รับผิดชอบอารมณ์ซึ่งยังขาดสติปัญญาเป็นเพื่อนสอง การที่จะผูกให้มันอยู่ในปัจจุบัน ด้วยภาวนานั้นแสนยาก ถ้าเรารุกหนักด้วยความเพียร มันก็ทำเป็นอ่อนกำลัง ถอยเข้าไปสู่ภายในเป็นที่กำบังยึดเป็นฐานสงบนิ่งอยู่ดูเหมือนไม่มีอะไร จะเป็นอันตรายเหมือนท้องทะเลอันราบเรียบในเวลาปราศจากลมและคลื่นฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่า ต้องมีชั้นเชิงในการรุกการรับการถอยตามกระบวนศึกของศัตรูผู้เชี่ยวชาญในการเชิงรบ ผู้ภาวนาจะต้องรอบคอบเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติของตน สำรวมระวังในสิกขาบทน้อยใหญ่ไม่ล่วงละเมิดแม้เป็นโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษา ในธุดงควัตรจิตสามอย่างคือ การงานอันใดอันหนึ่งที่ย่อหย่อนหนึ่ง ข้อวัดปฏิบัติอันใดที่เจือไปด้วยโทษหนึ่ง พรหมจรรย์คือความดีอันใด ที่ทำไปด้วยความไม่เต็มใจหนึ่ง จิตทั้งสามนั้นจะหวังผลในความสำเร็จได้ยาก มีแต่ความผิดหวังความล้มเหลวนั่นแหละเป็นผลตอบแทนต่อผู้ประกอบจิตเหล่านั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ท่านจึงรับว่า อินทรีย์ทั้งห้าคือตาหูจมูกลิ้นกายแต่ละอย่างเป็นปาติโมกข์คือต้องระวังรักษา ถ้าสามารถรักษาอินทรีย์ทั้งห้าได้ผู้นั้น ก็จะรักษาพรหมจรรย์ไว้ได้ ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อินทรีย์ทั้งห้านี้แลเป็นหนทางเดินทัพของข้าศึกคือกิเลส อายตนะทั้งหกเป็นที่ปฏิบัติการจิตวิทยาของข้าศึกจิตนี้เป็นฐานทัพใหญ่อันแข็งแกร่ง ข้าศึกกิเลสทั้งสามคือราคะโทสะโมหะเป็นแม่ทัพใหญ่ของข้าศึกอวิชชาคือจอมจักรพรรดิของข้าศึก ผู้ปฏิบัติเหมือนผู้ที่ทำสงครามกับข้าศึกผู้เชี่ยวชาญในเชิงรุกและเชิงรับ ตามปกติจิตของคนเรานั้น ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ทั้งหลาย อันเป็นส่วนอิทธารมณ์ ย่อมเป็นที่ถูกใจชอบใจ เป็นที่ปรารถนากันทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อใด เราหลีกเร้นไปอยู่ในที่ไกลจากอารมณ์เหล่านั้น ในเวลาเช่นนั้นจิตของเราจึงจะแสดงพฤติกรรมออกมา จิตเราตามปกติมันก็จะปรุงแต่งไปเป็นอดีตบ้างอนาคตบ้าง ตามปกตินิสัยที่ท่านกล่าวไว้ว่าจิตนี้เที่ยวไปจาริกในที่ไกล เที่ยวไปดวงเดียวไม่มีสรีระมีคูหาเป็นที่อาศัย อารมณ์ใดที่เคยได้รับในอดีตจิตก็จะวิ่งหาอารมณ์นั้น อารมณ์ใดที่ยังไม่เคยได้รับสัมผัสถูกต้อง จิตก็จะสร้างมโนภาพเป็นอนาคตขึ้นอันนี้แหละคือข้อต่อรองหรือเงื่อนไขของมัน มันวิ่งไปอารมณ์เหล่านี้จนกลายเป็นอันตรายต่อเรา กลายเป็นกิเลสมาทิ่มแทงเราเพราะฉะนั้นข้าศึกผู้ชาญฉลาดที่คอยรังควานเราอยู่ก็คือจิตซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเอง ผู้ภาวนาเป็นผู้ทำสงครามกับข้าศึก จำต้องอบรมพลังห้าให้เกิดขึ้น อบรมอินทรีย์ทั้งห้าของตนให้แก่กล้า ด้วยใช้กำลังทั้งห้านี้คือ ศรัทธากำลัง วิริยะกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญากำลัง ใช้กำลังทั้งห้านี้เข้าไปอุดทางเดินทัพของข้าศึกในทวารทั้งห้าคือตาหูจมูกลิ้นกาย ใช้กำลังทั้งห้านี้เข้าไปทำลายข่ายงานจิตวิทยาของข้าศึก ในอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่ออบรมพลังทั้งห้านี้ให้เกิดขึ้นเมื่อใด อินทรีย์ทั้งห้าก็จะถึงความแก่กล้าเมื่อนั้นอินทรีย์ทั้งห้าซึ่งคอยเป็นที่เดินทัพของข้าศึก เมื่อถูกกำลังทั้งห้าเข้าไปปิดกั้น ก็จะถูกควบคุมโดยสติและปัญญา อายตนะทั้งหกซึ่งเคยเป็นปฏิบัติการจิตวิทยาของข้าศึกก็จะถูกยึดและถูกควบคุมโดยสติและปัญญาเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้าจะเปรียบเทียบกับกำลังรบ พลังทั้งห้าศรัทธาพลังก็เหมือนยุทโธปกรณ์ วิริยะพลังเหมือนทหารผู้กล้ากล้าที่รับการฝึกมาอย่างดี สติพลังเหมือนเสนาธิการ ผู้วางแผนในการยุทธสมาธิพลังเหมือนหนึ่งกองเสบียงยุทธปัจจัยทรงกำลังบำรุงปัญญาพลัง เหมือนหนึ่งผู้บัญชาการรบ ทางเดินของกองทัพคือมรรคแปดได้แก่ กายและใจของเรานี้เอง กายและใจนี้เป็นบ่อกเกิดของอินทรีย์ห้าและอายตนะหก บรรดาสัพพกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นที่กายและใจนี้เหตุนั้นจึงกล่าวว่าอินทรีย์ห้าอายตนะหก เป็นทางเดินทัพของข้าศึกและเป็นที่ปฏิบัติการจิตวิทยาของข้าศึก เมื่อผู้ปฏิบัติภาวนา ทุ่มกำลังทั้งห้าพร้อมด้วยสัมปยุตธรรมซึ่งเกิดพร้อมกับพลังห้าคืออิทธิบาทสี่โพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดลงไป ทางเดินทัพของข้าศึกก็ดี ที่ปฏิบัติการจิตวิทยาก็ดีก็ต้องถูกปิดกั้นและถูกยึดถูกทำลาย ตัวของข้าศึกเมื่อถูกปิดกั้นทางเดินทัพหมดแล้วจึงจำเป็นต้องถอยเข้าสู่ฐานทัพใหญ่ยึดเป็นที่มั่นสงบนิ่งอยู่ ไม่ยอมส่งกำลังออกมาต่อสู้ดูสงบไม่มีข้าศึกศัตรูฉะนั้น นั่นคือพระโยคาวจรเจ้าผู้พิจารณาส่วนที่เป็นรูปธรรม จนหายสงสัยในเหตุและผลแล้วกิเลสส่วนหยาบก็จะถูกกำจัดออกไป ยังเหลืออยู่เฉพาะส่วนที่เป็นนามธรรม ซึ่งเป็นที่อาศัยของกิเลสจำพวกที่เป็นอนุสัยนอนสงบนิ่งอยู่ภายใน อันเปรียบด้วยข้าศึกผู้ถูกตีถอยร่นหนีเข้าสู่ฐานทัพฉะนั้น ถ้าผู้บัญชาการรบไม่หลงกลข้าศึกล้อมฐานไว้มั่นคง แล้วบำรุงทักแกล้วทหาร แล้วยกทัพตีฐานทัพใหญ่เป็นครั้งสุดท้าย ก็จะยึดได้ฐานทัพ ทำลายข้าศึกได้จนหมดสิ้นโดยแท้ พระโยคาวจรผู้เจริญปัญญาพิจารณาขันธ์อันเป็นส่วนรูปธรรมจนหายสงสัยแล้วปัญญาซึ่งทำหน้าที่อยู่นั้นก็จะอ่อนกำลังลง การพิจารณาก็จะไม่แจ่มแจ้งชัดเจน จำต้องอบรมปัญญาด้วยการเข้าหาความสงบใหม่ เมื่อพักจิตอยู่ในความสงบพอสมควรแก่ความต้องการแล้ว ค่อยพิจารณาขันธ์อันเป็นส่วนนามขันธ์ต่อไป บรรดาสัพพกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายซึ่งมีอวิชชาเป็นมูลรากอันเปรียบด้วยข้าศึกน้อยใหญ่นายทัพนายกองและจอมจักรพรรดิ ที่สงบนิ่งเป็นอนุสัยอยู่ในจิตอันเปรียบด้วยฐานทัพใหญ่นั้น เมื่อถูกสติปัญญาอันมีกำลังซึ่งเกิดขึ้นพร้อมด้วยสัมปยุตธรรม เป็นเอกสมังคีเข้าประหัตประหารเช่นนี้แล้ว ก็จะถูกกำจัดถูกทำลายไปจนหมดสิ้นไม่มีเชื้อที่จะนำไปเกิดในภพใหม่ต่อไป เหมือนไฟที่หมดเชื้อดับมอดไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ฉะนั้น จิตประเภทนี้กระมังที่พระบาลีท่านว่า กามาสวาปิจิตตังวิมุตจิตถะภวาสวาปิจิตตังวิมุตจิตถะอวิชชาสวาปิจิตตังวิมุตจิตถะ ส่วนจิตที่ถูกสติปัญญาฟอกจนหมดกิเลสส่วนหยาบแล้วเหลืออยู่เฉพาะกิเลสส่วนที่เป็นอนุสัยอันเป็นส่วนละเอียด นอนสงบนิ่งอยู่ในสันดาน ยังไม่ถูกกระทบอยู่ตราบใด มันก็จะสงบนิ่งอยู่ตราบนั้น จิตประเภทนั้นกระมังที่พระบาลีท่านว่าปภัสรมิดังภิกขเวจิตตัง บาลีเรียกสภาวะจิตทั้งสองนั้นต่างกันอย่างเห็นได้ชัดภาวะจิตดวงแรกที่ท่านใช้คำว่าวิมุตติจิต หมายความว่า จิตที่หลุดพ้น ท่านขยายคำว่าวิมุตติจิตออกไปว่าได้แก่จิตที่หลุดพ้นจากอาสวะที่เนื่องด้วยกาม จิตที่หลุดพ้นจากอาสวะที่เนื่องด้วยภพ จิตที่หลุดพ้นจากอาสวะที่เนื่องด้วยอวิชชาคงจะเป็นจิตประเภทนี้กระมังที่วงการกรรมฐานท่านเรียกว่าฐีติภูตัง ส่วนสภาวะจิตดวงที่สองนั้นท่านใช้คำว่าประภัสสร ซึ่งท่านผู้รู้เรียกกันว่าจิตสะอาด จิตมีรัศมีซ่านออกเพราะจิตดวงนี้มีชวนวิถีไวต่อความรู้มาก แต่เพราะเป็นวิคัมพนวิมุตติจิตยังเป็นกุปธรรม ความรู้จึงไม่ใช่เป็นวิชาวิมุตติท่านจึงเรียกว่าจิตสะอาด มีรัศมีซ่านออก แต่ของที่สะอาดไม่ได้หมายความว่าไม่มีความสกปรกอยู่เลย ความสกปรกยังคงมีแทรกอยู่ในวัตถุนั่นเอง แต่มันมีน้อยจะไม่ปรากฏด้วยสายตาหรือมีมากแต่ตกตะกอน ตัวอย่างเช่นน้ำสะอาดกับน้ำบริสุทธิ์ไม่เหมือนกัน น้ำสะอาดหมายถึงน้ำที่มีมวลสารอื่นๆเจือปนอยู่น้อย จนไม่สามารถจะทำอันตรายต่อสีของน้ำให้กลายเป็นสภาพเป็นสีอื่นไป ส่วนน้ำบริสุทธิ์นั้นหมายถึงน้ำที่ไม่มีมวลสารอย่างอื่นเจือปนอยู่เลยคงมีเฉพาะสารที่เป็นองค์ประกอบของน้ำเท่านั้น เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงปู่มั่นพร้อมด้วยพระอาจารย์พรสุมโน ได้ตามไปสมทบหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ขาวที่ป่าเมี่ยงขุนปัง ซึ่งต่อมาท่านพระอาจารย์เทศและพระอาจารย์อ่อนศรีได้ตามขึ้นไปอีกเช่นกัน เมื่อพระไปอยู่กันหลายรูปเกรงว่า จะเป็นภาระแก่ชาวบ้าน จึงแยกย้ายกันออกไปวิเวกบริเวณใกล้เคียง จะมารวมกันเฉพาะวันอุโบสถฟังสวดปาติโมกข์หลังจากนั้น รับการอบรมจากท่านพระอาจารย์ใหญ่แล้วก็กลับไปสู่ที่อยู่ของตน ใกล้วันเข้าพรรษาหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวได้กราบลาท่านพระอาจารย์มั่น ออกมาจำพรรษาที่ดอยนะโม หรือดอยน้ำมัวหรือห้องนะโม ซึ่งเมื่อท่านพระอาจารย์พรสุมโนรู้เข้าจึงขอตามออกมาจำพรรษาด้วย ก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางออกมาได้เข้าไปกราบลาท่านพระอาจารย์ใหญ่ ท่านได้เตือนสติว่าไปแล้วอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยหอกด้วยดาบนะ ซึ่งต่างก็ไม่เข้าใจในความหมายของคำเตือนของท่าน เมื่อกราบลาท่านแล้วจึงเดินทางออกมาที่ดอยนะโม บ้านทุ่งบวกข้าว ซึ่งเป็นเทือกเขาเดียวกันกับดอยแม่ปัง อยู่ไม่ห่างกันนักไปมาหากันได้อย่างสบาย ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ20 นาที ส่วนท่านอาจารย์ใหญ่และองค์อื่นๆคงจำพรรษาอยู่ในป่าเมี่ยงขุนปังนั้น สำหรับท่านอาจารย์ใหญ่ท่านจำพรรษาอยู่ใกล้ถ้ำฤาษี ชาวบ้าน สร้างกุฏิชั่วคราวถวายให้อยู่จำพรรษาณที่นั้น การจำพรรษาอยู่ดอยนะโมในพรรษานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การภาวนาไม่มีอุปสรรคจิตคงก้าวหน้าดี เกิดอุบายทางธรรมแปลกๆหลายอย่าง ต่อเมื่อออกพรรษาแล้ววันหนึ่ง มีทายกนำผ้ามาถวายเพื่อตัดเย็บเป็นจีวร เมื่อได้รับผ้ามาแล้วต่างก็ช่วยกันตัด แต่พอลงมือตัดเข้าเท่านั้นเกิดความเห็นไม่ลงกัน บ้างก็ว่าเอาขนาดเท่านั้นเท่านี้จึงจะพอดี เมื่อมีความเห็นไม่ตรงกันก็มีการโต้แย้งกันขึ้นกลายเป็นเอาแพ้เอาชนะกัน คำสั่งของท่านพระอาจารย์ใหญ่ ที่เตือนมาว่าอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยหอกด้วยดาบนะ จึงแจ่มแจ้งขึ้นมาเองโดยไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมแต่อย่างไร ขณะที่หลวงปู่แหวนกำลังเดินจงกรมอยู่นั่นเอง ก็เห็นหลวงปู่ขาวเดินถือไม้กวาดตรงเข้ามาหา เมื่อถึงทางจงกรมหลวงปู่ขาวก็กวาดลงไปที่ทางเดินจงกรม กวาดไป จนถึงที่อยู่ของหลวงปู่แหวนกำลังเดินอยู่ พอหลวงปู่แหวนเดินเข้ามาก็กวาดไปที่เท้าของหลวงปู่แหวนกวาดไปกวาดมาอยู่ที่เท้าอย่างนั้นเอง เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นจึงพิจารณาดูว่าเกิดเหตุมาจากอะไร จึงนึกได้ว่า คงจะเป็นตอนที่เรากวาดเสียงที่กวาดบริเวณเมื่อครู่นี้คงจะไปกระทบจิตขณะที่นั่งภาวนา จึงทำให้เกิดความโกรธขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถือกันและกันเพราะต่างก็รู้จักอัธยาศัยใจคอของกันและกันเป็นอันดี พอออกพรรษาแล้วแคว่นมีหรือกำนันมี ขึ้นมาที่ดอยนะโม บอกให้ทราบว่า มีธุระจะไปป่าเมี่ยงขุนปัง มีอะไรจะสั่งหรือต้องการสิ่งใดบ้าง หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ขาว จึงพูดกับแคว่นมีว่า ไปป่าเมี่ยงก็ดีขากลับให้รับเอาครูบาใหญ่ของเราลงมาด้วย ซึ่งแคว่นมีก็รับคำ เมื่อแคว่นมีขึ้นไปถึงป่าเมี่ยงทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น กราบเรียนให้ท่านทราบว่าหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ขาวนิมนต์ให้กลับออกไปที่ดอยนะโมทุ่งบวกข้าว และบอกให้ตนรับลงไปพร้อมกัน ซึ่งหลวงปู่มั่นก็ไม่ขัดข้องเก็บบริขารเสร็จแคว่นมีสะพายบาทได้ออกเดินทางมาพร้อมกัน เมื่อท่านพระอาจารย์ใหญ่มาถึงแล้ว ต่างก็เข้าไปกราบนมัสการตอนนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตกเย็นภายหลังจากทำกิจวัตรเสร็จแล้ว ต่างก็เข้าไปกราบนมัสการเพื่อฟังธรรมตามที่เคยปฏิบัติมา แต่ก็ไม่มีใครกล้ากราบเรียนให้ท่านทราบเกี่ยวกับการขัดแย้งกัน ต่างองค์ต่างก็รีรอสงวนท่าทีอยู่ การแสดงธรรมของท่านครั้งแรกก็ดูไม่มีอะไร พอท่านแสดงไปได้ครู่เดียวเท่านั้น เสียงการแสดงธรรมของท่านเริ่มหนักแน่นเอาจริงเอาจัง เต็มไปด้วยค้อนที่ท่านประเคนตอกย้ำลงไปที่หัวใจ ท่านย้ำ ถึงหมู่คณะที่ขัดแย้งกันว่า รังแต่จะถึงการวิบัติ ไม่ยังหมู่คณะให้เจริญ ไม่ยังหมู่คณะให้มั่นคงถาวร ไม่ยังหมู่คณะให้ตั้งอยู่ได้นาน แสดงอานิสงส์ของความสามัคคี เพราะมีทิฏฐิสามัญญาตาร่วมกันจบลงด้วยการชี้จุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งคือการถือเอาแต่ความเห็นของตัวเป็นใหญ่ ไม่เคารพความรู้ความเห็นของผู้อื่น เป็นอันว่าการเทศของท่าน ท่านตั้งภาษิตเอาไว้ตั้งแต่3 เดือนที่แล้วมา จึงมาอธิบายเอาตอนออกพรรษาแล้วนี่เอง เมื่อท่านแสดงธรรมจบลงท่านก็พูดคุยธรรมดาทำเป็นเหมือนไม่มีอะไร พูดคุยถามโน่นถามนี่เมื่อต่างองค์ก็ต่างหายจากการสลบเพราะถูกตีด้วยธรรมาวุธแล้ว ก็เข้าไปกราบขอขมาโทษท่าน รับสารภาพผิดกับท่าน ซึ่งองค์ท่านเอง ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาให้เห็นผิดสังเกต อุบายการแสดงธรรมก็ดี การวางตัวก็ดี การพูดจาปราศัยก็ดีเป็นกุศโลบายเฉพาะองค์ท่าน ยากที่ศิษย์ทั้งหลายจะสังเกตติดตามได้ทัน จะหาผู้ปฏิบัติได้อย่างองค์ท่านนั้นยากแท้